กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาเมื่อวานนี้นะครับนี่สดๆร้อนๆเลยครับเนี่ย เมื่อวานนี้เองนะครับ เราไม่รู้ครับว่าเหรียญนี้ จะติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับท่านเพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลานะครับทำงานไปด้วยนะครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคิวปืนนิกเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยเหรียญยังไม่ทำการล้างสีทองกลายเป็นสีดำปีไปแล้วครับไม่เป็นไรครับแบบนี้ ล้างออกนะครับไม่ใช่ล้างไม่ออกเคยทำมาแล้วครับท่าน ตัวหนังสือชัดเจนนะครับภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่านสวยงามกันนะครับบรมรูปพระองค์ท่านก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่านดูดีๆนะครับ มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับใกล้ๆไปเลยครับสุดยอดไหมก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่ปกติธรรมดารอยขีดข่วนก็มีนะครับแต่ไม่มากมายอะไรนะครับเนี่ย ปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่าน ดูสิครับ โอเคอยู่นะครับแบบนี้สุดยอดเลยนะครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นยังไงมั่งด้านหลังครับนี่ด้านหลังครับชัดเจนครับตัวหนังสือประเทศไทยครับ อักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาจะได้เอามือดูลูกคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับท่าน ปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านแต่ผลิตน้อยนะครับไม่ถึงขั้นเยอะเท่าไหร่ครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับเนี่ย มีแนวกั้นอยู่นี่นะครับ และล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยสามสิบห้า สิบสามล้านเอ้ยสิบสามล้านหรือเปล่าครับนี่มองไม่ค่อยชัดสิบสามล้านแปด แสนห้าพันเหรียญนะครับท่านใช่ครับ สิบสามล้านแปดแสนห้าพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับเน ดับเบิลยู ซี นะของว่าอยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทครับท่าน สามร้อยบาทนะครับสำหรับปีสองห้าสามห้าเนี่ยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละหกสิบถึงแปดสิบบาทเลยนะครับ